ท่านผู้ชมคะดิฉันยังอยู่ที่โรงสกัดน้ำมันปาล์มแบบไม่ใช้น้ำนะคะเราจะมาคุยกันต่อนะคะฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านปาล์มน้ำมันนะคะดร.อเนกค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะดร.อเนกมองโรงสกัดน้ำมันปาล์มแบบนี้ยังไงคะที่ไม่ใช้ไอ้น้ำแบบนี้ค่ะ
คือจริงๆผมดีใจมากเลยนะมันเหมือนกับว่าเป็นมุมการสร้างนวัตกรรมอันใหม่นะครับผมก็ได้คุยกับทางบุญรักษ์ก็บ่อยนะครับเจ้าของโรงงานเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้าทำโรงนี้ได้เนี่ยคุณต้องซื้อปาล์มทั้งทลาย แล้วก็ สร้างไอ้ห้องอบเนี่ยเป็นความร้อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อเอาลูกร่วงจากทลายเนี่ย นะครับมาทำให้แห้ง
ค่ะอย่างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น
จะใช่อย่างเนี้ย
ปาล์มสุก
ทางทลาย
ทั้งทลายเลยพอไม่ใช้ไอ้น้ำมาในกระบวนการผลิตเนี่ยก็ไม่มีน้ำเสียเกิดขึ้น
ไม่มีครับผมคิดว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจและก็น่าจะส่งเสริมนะครับเพราะเราจะมีการกระจายโรงงานไประดับชุมชนได้
เห็นได้ข่าวว่าชาวสวนปาล์มที่มีสวนมากๆเป็นจำนวนไร่มากๆเนี่ยก็สนใจที่จะรวมตัวกันตั้งโรงสกัดน้ำมันปาล์มแบบนี้
มีโอกาสครับมีโอกาสตั้งเป็นสหกรณ์ได้โดยการใช้แล้วก็เอารูปแบบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้ามีการกระจายอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็ถือว่าเกษตรกรเป็นตัวของตัวเองแหละ ขายผลผลิตของตัวเองไม่ได้ขายเป็นปาล์มสดหรอกครับขายเป็นน้ำมันนะครับซึ่งจะได้กำไรมากกว่า
ค่ะมีโรงงานขนาดนี้ต้องมีพื้นที่สวนปาล์มประมาณ
ไม่เกิน 20,000 ไร่ครับ
ก็สามารถที่จะมีปาล์มสุกเนี่ยเข้าสู่โรงงานได้ทุกวันทุกวัน
ทุกวันเลยด้วยทุกวัน
เห็นทางปทุมธานีก็มีความสนใจที่จะทำ
โอ้ทั้งยิ่งตรงนั้นยิ่งลงใหญ่ยิ่งลงไม่ได้เลยลงแบบเปียกมีน้ำเสียลงไม่ได้เพราะมีคลองประปากรุงเทพคนที่ใช้อยู่เป็น10 ล้านคน
ค่ะ
มีบ่อน้ำเสียอยู่ถึงไม่รู้จะถ่ายไปไหนนะครับแต่ถ้าลงแห้งอย่างเงี้ยมีโอกาสสูงมากที่จะไปทำได้ลงที่ไม่มีน้ำเสีย
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ทำให้พืชผลทางการเกษตรขายได้ราคาดีขึ้นนะคะดร.อเนกมองเรื่องของโครงการปาล์มคุณภาพอย่างไรคะ
แผนของจังหวัดเนี่ยที่จะพัฒนาการปลูกปาล์มขึ้นไปอีกข้างหน้าเนี่ย ประจวบเหมาะกับว่าเรามีโรงงานที่มีรับซื้อตามคุณภาพแผนที่รับซื้อปาล์มตามคุณภาพเนี่ยมันก็มีผลสะท้อนให้เกษตรกรเนี่ยหนึ่งมีได้ราคาดีแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่ผมปรารถนาเลยคือเรามีน้ำมันส่วนเกินขึ้นมาในระบบอีกเยอะมากจากซื้อปาล์มคุณภาพเนี่ยมาเพียงพอรองรับ ที่จะใช้น้ำมันปาล์มในอนาคตของประเทศไทยในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย
คือวันนี้ เกษตรกรขาย ปาล์มทลายได้ราคาดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีการตัดปาล์มสุก
ครับ ใช่
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะขณะเดียวกันเรื่องของโรงสกัดน้ำมันปาล์มแบบไม่ใช้ไอน้ำแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็ชาวสวนเองเนี่ยที่มีสวนมากๆก็มีแนวคิดอะไรว่าตั้งโรงงานแบบนี้
ใช่ครับ ได้ขึ้นมาเหมือนกัน
เพื่อเอาปาล์มของตัวเองเนี่ยเข้าโรงงานตัวเองเลย
ใช่
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ